ให้กำหนดขั้นตอนให้ดีๆว่าตากระทบกันเข้ากับรูป นี่เรียกมันได้อาศัยกัน มันก็ทำให้เกิดจักษุวิญญาณคือการเห็นทางตา ถ้าถามว่าจักษุวิญญาณเกิดมาจากอะไร มันก็ต้องตอบว่าเพราะการกระทบกันระหว่างตากับรูปนะ นี่พูดภาษาไทยธรรมดา ที่นี่สามอย่างนี้ถึงกันเข้า จึงเรียกว่าผัสสะ ก็คือการกระทบ หรือถึงกันเนื่องกัน ทำงานร่วมกัน ระหว่างตานี่กับรูปกับจักษุวิญญาณ ที่มันเกิดขึ้น ทางตา เพราะว่าก่อนหน้านี้ตายังไม่เป็นจักษุวิญญาณเป็นเพียงจักษุประสาทหรือจักษุสำหรับเห็นอะไรได้ ยังไม่มีการเห็นทางตา ต่อใดเมื่อมีการเห็นทางตาจะจึงจะได้ชื่อว่าจักษุวิญญาณขึ้นมา นั่นเราอย่าไปเข้าใจผิดว่า เรามี จักษุวิญญาณ อยู่ตลอดเวลา มันจะมีแต่เมื่อมีการตากระทบกับรูป นั่นตาที่เรามีอยู่ตลอดเวลานี่ก็คือดวงตาที่เป็นเนื้อเป็นวัตถุ แต่ใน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 ระดับที่เรียกว่าประสาทจักษุประสาทจะมีอยู่ แต่มันก็ไม่ได้ทำหน้าที่จนกว่ารูปมามากระทบตามันจะทำหน้าที่ ทำหน้าที่ครับก็เกิดจักษุวิญญาณคือการเห็นทางตา เรื่องเหล่านี้สำคัญมาก จำไว้ให้ดีเข้าใจดี พอบอกแล้วฝรั่งงงกันไปทุกคน เดี๋ยวถ้าคุณจะ เรียนพุทธศาสนาคุณต้องตั้งเรียนต้องตั้งต้นเรียนที่ตาที่รูป ที่จักษุวิญญาณ ถ้าคุณไปตั้งต้นเรียนที่พระไตรปิฎกต่อให้เรียนจนตายมันก็ไม่ไม่ไม่รู้พุทธศาสนา เพราะมันไม่ ไม่รู้ตัวจริงของสิ่งนั้นนั้น จะมาตั้งต้นเรียนตั้งต้นศึกษาสังเกตพิจารณากันตรงที่ตา กับรูป ให้เกิดจักษุวิญญาณหูกับเสียงเกิดโสตวิญญาณ กลิ่นกับจมูกเกิดฆานวิญญาณเนี่ยหกคู่นี่ เนี่ยคุณจะเรียกว่า เริ่ม ตั้งต้นเรียนพุทธศาสนาถูกตัวพุทธศาสนา แล้วก็จะมีผลดี ที่สำหรับคนเราคนไทยเราก็เหมือนกันแหละมันมันเป็นอย่างนั้นทุกคนนะ ถ้าจะเรียนพุทธศาสนา ต้องตั้งต้นเรียนที่ข้อเท็จจริง ของสิ่งที่เรียกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่มันมีคู่ของมันคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์และมันทำกันอย่างไรและเป็นอะไรขึ้นมา สำหรับในกรณีนี้ก็ ยกตัวอย่างด้วย เรื่องของตา ตากับรูปถึงกันเข้า อาศัยกันเกิดเกิดการเห็นทางตาขึ้นมาเรียกว่าจักษุวิญญาณ ที่สามอย่างนี้คือจักษุด้วยรูปด้วยจักษุวิญญาณด้วย ถึงกันแล้วจึงจะเรียกว่าผัสสะ นี่ผัสสะนี่ มันก็เป็นเพียงผัสสะทางตา คือตากระทำสัมผัสเท่านั้น มันก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไร จึงได้เรียกว่าเป็นเพียงปฏิฆะสัมผัส ปฏิฆะสัมผัส คือสัมผัสสักว่าการกระทบเท่านั้นนะ มันเราโขกลงไปดังโป๊กเนี่ยมันก็เป็นการกระทบนั้น เสียงโป๊กมันก็เกิดขึ้น เป็นเป็นการสัมผัสของไอ้อา ของของตากับรูป ที่มันมีสัมผัส ทางมโนวิญญาณทางมโนวิญญาณทางมโนที่เรียกมโนวิญญาณ ทับลงไปอีกทีหนึ่ง ทีนี้มันก็แล้วแต่ว่ารูปที่ตาเห็น ถ้ารูปที่ตาเห็นมันสวย มันก็มีค่าเป็นความสวยของรูปนั้น นี่มันเป็นนามธรรมนะเป็นความสวย นี่มโนวิญญาณมันก็สัมผัส ก็จิตมันก็พร้อมอยู่เสมอที่จะทำการสัมผัส จิตหรือมโนก็ตาม ก็สัมผัสความสวยอีกทีหนึ่ง นี่คือสัมผัสที่แท้จริง ที่เรียกว่าอธิวจนะสัมผัส ถ้ารูปไม่สวย ก็คือความไม่สวย ถูกจิตถูกมโนสัมผัสรู้สึกเป็นความไม่สวย สัมผัสลงไปบนความไม่สวย ส่วนตาล้วนๆมันก็สัมผัสลงไปที่รูป มันเป็นฝ่ายรูปฝ่ายรูป แต่ถ้าไอ้มโนสัมผัสลงไปที่ความสวยนี่มันเป็นฝ่ายนาม ทั้งรูปทั้งนามมันก็มีขึ้นมา นั้นสัมผัสที่แท้จริงนี่คือสัมผัส ที่มโนมันสัมผัสลงไปในความหมาย หรือค่าหรืออะไรก็ตามของสิ่งที่อายตนะข้างนอก มันได้ สักว่ากระทบเขาแล้ว เป็นตากระทบรูปรูปสวยหรือไม่สวยเสียงกระทบหูเสียงเพราะหรือไม่เพราะ จมูกกระทบกลิ่นเหม็นหรือหอม ลิ้นกระทบรสอร่อยหรือไม่อร่อย กายสัมผัส กับไอ้โผฏฐัพพะทางผิวหนังมันก็นิ่มนวลหรือว่าแข็งกระด้างนี่เป็นส่วนใหญ่ ที่มโนสัมผัสธรรมารมณ์มันก็มี เป็นที่พอใจหรือไม่พอใจ ที่ทำไมท่านไม่พูดถึงในมโนสัมผัสในตอนนี้ มันก็พูดยาก เพราะมันมี คำว่าสัมผัสใช้ในความหมายทั้งสองความหมายเต็มอยู่ในนั้นแล้ว นี่พูดให้เห็นชัด แยกออกไปให้ชัด ที่เรียกว่าสัมผัสของคนเรานั่นตัวอย่างเช่นทางตาเนี่ยตาล้วนๆกระทบเข้ากับรูปเกิดจักษุวิญญาณ คือการเห็นทางตาสามประการนี้ทำหน้าที่ร่วมกันจึงเรียกว่าผัสสะ ในขณะที่รูปกระทบตาเป็นเพียงปฏิฆะสัมผัส พอมโนวิญญาณมันรู้อันนั่นเข้าไปว่ามีค่าอย่างไรความหมายอย่างไรรู้สึกอย่างไรก็เป็นสัมผัสเต็มที่ นี่สัมผัสอย่างนี้จะเป็นจุดสัมผัสตัวนี้สัมผัสที่เรียกว่า รู้ความหมายรู้ค่ารู้อะไรเนี่ยมันจะ เป็นต้นเหตุของสิ่งทั้งปวง ในกรณี ตัวกูนี่ก็ ศึกษาได้จากแนวของปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง เมื่อมีผัสสะแล้วก็มีเวทนา นี่ผัสสะนี้ ไม่ใช่ผัสสะของสติปัญญาหรือสติสัมปชัญญะมันสติของมันเป็นการสัมผัสของอวิชชาคือปราศจากความรู้ นั่นเวทนานั้นก็เป็นเวทนาที่มาจากสัมผัสที่ปราศจากความรู้ เพราะฉะนั้นเวทนานั้นจึงไม่ถูกรู้ตามที่เป็นจริงว่าเป็นอย่างไร มันจึงไม่อาจจะรู้ว่าเวทนาสักว่าเวทนาไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามันรู้ไม่ได้ มันก็รู้มาแต่ในทางที่ว่า สวยไม่สวยอร่อยไม่อร่อยหอมเหม็นเอง เวทนานี่ก็ให้เกิดตัณหา ในความรู้สึกอยาก โดยสมควรแก่เวทนานั้น ถ้าเวทนานั้นเป็นที่ถูกใจก็อยากได้ เวทนานั้นไม่ถูกใจมันก็อยากจะไปเสียหรือว่าอยากจะทำลายเสียโกรธขึ้นมา ถ้าว่าเป็น สิ่งที่ยังกล่าวไม่ได้ว่าถูกใจหรือไม่ถูกใจที่เขามักจะเรียกกันว่าอทุกขมสุขเวทนานี่ มันก็มีความอยากอย่างใดอย่างหนึ่งเหลืออยู่ มันสงสัย มันจะมีค่าอย่างไรมันก็ยัง มันก็เป็นความอยากชนิดหนึ่ง แม้แต่มันจะสงสัยไปในทางว่ามันจะมีค่าอย่างไรหรือจะไม่มีค่าอย่างไร ถ้าคนเรามันก็มีความสงสัยนั่นจึงไม่ทิ้งเสียทีเดียว แต่ว่าอทุกขมสุขเวทนานี่มันไม่ค่อยมีปัญหาเขาจึงทิ้งเสียไม่พูดถึง พูดถึงแต่ว่าถ้า ยินดี ถ้าเป็นที่พอใจก็ยินดีขึ้นมาไม่พอใจก็ยินร้ายขึ้นมามันจึงเหลือแต่สองอย่าง คือยินดียินร้าย ซึ่งเรียกว่าอภิชฌาและโทมนัส อภิชฌามันหมายถึงยินดีมันล่อให้รักให้พอใจ อภิชฌานะอยากเขียนให้อยากเขียนว่าอภิชฌา อภิชฌาพอสำเพาสรีชอช้างชอเชอ สระ และโทมนัสคือมันไม่ชอบ เนี่ยมันจึงเกิดตัณหาขึ้นตามสมควรแก่ รส ของเวทนานั้น